ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันวันนี้ วันอังคารที่ ยี่สิบแปด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับในวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะไปอ่านหนังสือภาษาพาทีกันต่อนะคะ ในบทที่ หก เรื่องโรงเรียนลูกช้างนะคะ นักเรียนพร้อมแล้วหยิบหนังสือภาษาไทยขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า ห้าสิบหก นะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยนะคะ
ค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะลูก อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านเขียนพยัญชนะ อ่านเขียนพยัญชนะ คอควายอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ ชอช้างอ่านว่าชอ ยอหญิงอ่านว่ายอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ นะคะ พยัญชนะในบทนี้จะเป็นอักษรต่ำใช่ไหมคะ อักษรต่ำเราเรียนมาแล้วมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ แต่ในบทนี้ยังไม่ครบนะคะ ต่อไปค่ะ อ่านเขียนสระ อ่านเขียนสระ สระเอีย อ่านว่าเอีย สระอัว อ่านว่าอัว สระเอียกับสระอัว เป็นสระเสียงยาวนะคะ ต่อไปค่ะ อ่านแจกลูก อ่านแจกลูก เราจะอ่านสระเอียก่อนนะคะ กับพยัญชนะที่เป็นอักษรต่ำนะคะ งอ เอีย เงีย นอ เอีย เนีย ฟอ เอีย เฟีย มอ เอีย เมีย ยอ เอีย เยีย ลอ เอีย เลีย วอ เอีย เวีย ต่อไป สระอัวนะคะ งอ อัว งัว นอ อัว นัว พอ อัว พัว มอ อัว มัว รอ อัว รัว วอ อัว วัว ต่อไปนะคะ อ่านสะกดคำแบบสองพยางค์นะคะ งัวเงีย งัวเงีย พยัญชนะงองู สระอัว สะกดว่างออัว อ่านว่างัว พยัญชนะงองู สระเอีย สะกดว่างอเอีย อ่านว่าเงีย งัวเงีย ใบบัว ใบบัว พยัญชนะบอใบไม้ สระไอไม้ม้วน สะกดว่าบอไอ อ่านว่าใบ พยัญชนะบอใบไม้ สระอัว สะกดว่าบออัว อ่านว่าบัว ใบบัว โถยา โถยา พยัญชนะถอถุง สระโอ สะกดว่าถอโอ อ่านว่าโถ พยัญชนะยอยักษ์ สระอา สะกดว่ายออา อ่านว่ายา โถยา เปียคู่ เปียคู่ พยัญชนะปอปลา สระเอีย สะกดว่าปอเอีย อ่านว่าเปีย พยัญชนะคอควาย สระอู วรรณยุกต์เอก สะกดว่าคออูคูไม้เอก อ่านว่าคู่ เปียคู่ ฝึกอ่านเขียนคำ ฝึกอ่านเขียนคำ นักเรียนฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะลูก ตั้งใจฟังนะคะ ใบบัว ตัวเตี้ย เลียมือ ถือไว้ ไม่มา หาทั่ว หัวไก่ ไข่กา ตาวัว ตัวโต โถยา ขาเสีย เปียคู่ ยู่ยี่ ที่นา อีกเที่ยวนะคะ ใบบัว ตัวเตี้ย เลียมือ ถือไว้ ไม่มา หาทั่ว หัวไก่ ไข่กา ตาวัว ตัวโต โถยา ขาเสีย เปียคู่ ยู่ยี่ ที่นานะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ จะเป็นคำสองพยางค์เป็นคำคล้องจองสองพยางค์ใบบัวนะคะคำว่า บัว คล้องจองกับคำว่าตัวนะคะ ใบบัวตัวเตี้ยนะคะบัวกับตัวคล้องจองกันตัวเตี้ยเลียมือเตี้ยกับเลียคล้องจองกันเพราะว่าออกเสียงสระเอียเหมือนกันนะคะเลียมือถือไว้มือกับถือคล้องจองกันเพราะออกเสียงสระอือเหมือนกันถือไว้ไม่มาไว้กับไม่คล้องจองกันเพราะออกเสียงสระไอเหมือนกันนะคะ ไม่มาหาทั่วมากับหาคล้องจองกันเพราะออกเสียงสระอาเหมือนกัน ทั่วหาทั่วหัวไก่ ทั่วกับหัวคล้องจองกันนะคะเพราะว่าออกเสียงสระอัวเหมือนกัน ต่อไปค่ะหัวไก่ไข่กาไก่กับไข่ คล้องจองกันเพราะออกเสียงสระไอเหมือนกันไข่กา ตาวัวกากับตา คล้องจองกันเพราะออกเสียงสระอาเหมือนกันนะคะตาวัว ตัวโตวัวกับตัวคล้องจองกันเพราะออกเสียงสระอัวเหมือนกันนะคะตัวโตโถยา โตกับโถคล้องจองกันนะคะเพราะออกเสียงสระโอเหมือนกันใช่ไหมคะโถยาขาเสีย ยากับขาคล้องจองกันเพราะว่าออกเสียงสระอาเหมือนกันนะคะขาเสียเปียคู่คล้องจองกันเพราะออกเสียงสระเอียเหมือนกันนะคะเปียคู่ยู่ยี่ คำที่คล้องจองกันก็คือคำว่าคู่กับยู่คือออกเสียง สระอูเหมือนกันนะคะและมีวรรณยุกต์เหมือนกันด้วยนะคะต่อไปยู่ยี่ ที่นายี่กับที่ออกเสียงสระอีเหมือนกันนะคะ สำหรับงานวันนี้นะคะคุณครูไม่ให้นักเรียนเขียนดีไหมคะ ไม่ต้องเขียนนะคะแต่ให้นักเรียนไปอ่านทบทวนค่ะอ่านทบทวนด้วยตนเองนะคะในคลิปนี้เลยนะคะนักเรียนกลับไปอ่านทบทวนตั้งแต่อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ จนถึง คำว่าที่นานี่ค่ะอ่านหลายๆเที่ยวอ่านหลายๆรอบนะคะอ่านทบทวนด้วยตนเองนะคะแล้วนักเรียนจะเป็นคนเก่งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนบทเรียนนะคะ